ครับ วันนี้อยู่ที่จุดตัดบ้านยางนะครับ ขบวน 909 นะครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านยาง ครับ วันนี้มาถ่ายขบวน 909 นะครับ เดี๋ยวกำลังจะมาแล้วครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางน้ำตกนะครับ มาครับ คันนำ1132นะครับ มารับคันหนึ่งกันครับบ้านยาง ไม่ขึ้นอีกแล้วครับบ้านยาง ครับไปนู่นแล้วครับเครื่องกั้นยังไม่ขึ้น รถก็วิ่งไปได้นะเพราะเครื่องกั้นยังไม่ขึ้น อีกแล้ว ครับยังค้างอยู่นะครับยังไม่ขึ้น ผ่านไปแล้ว2 นาที ครับเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้กันครับว่าจะขึ้นตอนไหน คือก็จะค้างๆครับ ผมก็โบกให้รถไปครับไปบางคันนะบางคันก็ไม่ไปนะครับ <laughs> ยังผมกันครับยังไม่ขึ้นเลยครับ รถก็เริ่มไปกันแล้วครับเพราะเห็นรถไฟไปแล้วแต่เครื่องกั้นยังไม่ขึ้น <laughs> ฝั่งนู้นก็กำลังจะเลี้ยวมาครับนี่ ต้องซิกแซกไปครับซิกแซกไปเลย เดี๋ยว257นะครับมาต่อนะครับประมาณ 10:35นี่นะครับเครื่องกั้นค้าง เรียบร้อย ขายยกขึ้นเรียบร้อยครับสวยงาม ค้างไว้หน่อยครับ <laughs> เดี๋ยว257นะครับมาต่อครับเครื่องกั้นจะขึ้นอีกเปล่าเดี๋ยวมารอดูกันเลยครับ ครับ มารอดูขบวน257นะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ตัวนี้ได้เสียงวีด ผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแควมาแล้วครับ เครื่องกั้นครับบ้านยางหน้าสถานีตำรวจ ใกล้ลงแล้วครับ เดี๋ยวมารอดูต้นคานลงครับ ครับมาแล้วครับขบวน257นะครับ ตอนนี้ 10:42 นาทีนะครับ เครื่องกั้นครับเริ่มลงแล้วครับ ครับ ลงเรียบร้อยครับทั้งสองคานเลย257นะครับธนบุรีน้ำตกตอนนี้เดี๋ยวเข้าโค้งมาแล้วครับ เดี๋ยวรถนะครับจะเข้าโค้งมาครับ โค้งบ้านยางครับ ดูป่าไปก่อนนะครับ <laughs> เครื่องแคทครับเสียงนี้ ขยับบอกมาหน่อยครับ มันใกล้ไปนะ4125ครับ ครับรอครับทักทายครับโอ้โห เรียบร้อยครับไปแล้วครับผ่านเครื่องกั้น บ้านยางครับแต่เครื่องกั้นก็ยังไม่ขึ้น <laughs> เรียบร้อยครับ257ธนบุรีน้ำตก เดี๋ยวรอตอนเครื่องกั้นขึ้นนะครับโอ้โหน่าจะอีกนานนะครับ ประมาณ5 นาทีกว่าครับถึงจะขึ้น ต่อติดครับ จริงรถก็ไปแล้วไปเลยครับไปเลยครับ <laughs> ครับผม ไปครับไปครับ ดีครับดีขับรถเป็นด้วย <laughs> ยกคานครับ โหต้องโบกรถให้รถไปครับโบกรถ ครับเครื่องกั้นก็ยังไม่ขึ้นนะครับผ่านไปแล้ว2 นาที เครื่องกั้นนี่ครับ ไม่ขึ้นบ่อยมากครับ ไม่ได้มาถ่าย 5-6 วันแล้ว ก็ยังค้างอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับลงเลย ครับเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ใช่ครับมันเสียครับ ใช่ครับ
แล้วเขาให้ถ่ายเพื่ออะไร
นี่ก็เป็นไฟนะครับเป็นไฟวาบ
บอกก็เลยลงเลยมันเสียบ่อยมาก
แต่ก็ยังไม่ขึ้น ครับไปได้เลยครับรถครับ ครับบอกให้เขาครับครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> รถโล่งครับรถโล่ง โบกรถครับโบกรถ เป็น ตากล้องอีกคนนึงนะครับ ในช่องผมมี2คนครับทำรายการด้วยกัน <laughs> ตอนนี้เครื่องก็จะใกล้ขึ้นเลยนะครับ ดังครับป้องป้อง สัญญาณมันน่าจะค้างๆหน่อยครับ แท็กก็มีครับนี่ครับเป็นแท็กของเครื่องกั้นบ้านยางนะครับนี่ดูพาไปดูแท็ก นี่ครับ เป็นแท็กของเครื่องกั้นบ้านยางครับเวลารถเหยียบ เครื่องกั้นก็จะขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้ครับว่าใช่เปล่า หรือแท็กยังไม่มีครับ เครื่องกั้นก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องติดตัวอย่างนี้รีบสักพักก็จะขึ้นเองครับนี่ เรียบร้อยครับจุดจอดบ้านยาง ปล่อยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ เครื่องกั้นบ้านยางหน้าสถานีตำรวจ ขอบคุณครับ ครับมารอถ่ายขบวน258นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ตอนนี้ครับเครื่องกั้นปากแพรกนะครับยังไม่ลงครับ อัสตอมนะครับออกจากสถานีกาญจนบุรีมานะครับ ครับลงแล้วครับ เฉียดขาครับ อัสตอมนะครับเปิดไฟมานะครับ 2:48 น.ครับ ครับเดี๋ยวก็จะโผล่มาครับรถจากอัสตอมนะครับวันนี้ 2:49 น.นะครับ อัสตอมนะครับน่าจะเป็นเครื่องแคทนะครับเพราะ257เมื่อเช้าก็เครื่องแคท ครับปิดไปแล้วครับ เครื่องแคทแน่เลย อัสตอมนะครับ 4125 ครับผ่านถึงกันปากแพรกนะครับขบวน258น้ำตกธนบุรี ครับไปครับวิ่งอย่างไวเลยครับ นะครับเข้าป่าไปแล้ว ตามไปขบวน259นะครับ 4:20 น.นะครับ เราดูนะครับว่าจะไปถ่ายที่ไหน ครับ อยู่ที่จุดตัดล้มแฝกนะครับเป็นเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับ ขบวนที่กำลังผ่านนะครับขบวน259นะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ครับเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับกำลังลง ตอนนี้ลงเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ GEK นะครับวันนี้ GK นะครับ4044ครับ ครับไปครับค่ะหนึ่งกันครับ หนึ่งกันลงแฝกครับไปแล้วครับขายกขึ้นเรียบร้อย อย่างไวเลยครับ259ธนบุรีน้ำตก GK 4044นะครับไปแล้วครับ90ครับมาต่อเลยครับ ครับ ขบวน910นะครับตอนนี้5 โมงตรงนะครับคุณก้านอูทองครับลงแล้วครับ ขบวน259นะครับไปถ่ายเครื่องกั้นลมแฝก กับ910มาต่ออูทองเลยครับ คันน้ำ1113นะครับ ไปรับคันในกั้นทองครับขบวน910นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางกรุงเทพนะครับ ครับไปแล้วครับคันในกั้นทองครับ นู่นครับไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวก็จะผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัติปากแพรกต่อเลย ลงแฝกท่าล้ออีก ครับมาครับขบวนรถเข้าสถานี กาญจนบุรีนะครับขบวน486นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางกาญจนบุรีนะครับ4044นะครับ รถจาก GK วันนี้ครับ อยู่บิ๊กนะครับ ครับปอนหัวนะครับเข้าหลังสองนะครับ ส่วนโบกี้หลัง เดี๋ยวเราหลังสองนะครับรถเข้านะเพื่อชนโบกี้หลัง486น้ำตกกาญจนบุรี ครับ เดี๋ยวรถเข้าหลังสองครับจะล้มไปแล้ว <laughs> มารับ GK นะครับสับเข้าหลังสองกาญจนบุรี ครับวันนี้ถ่ายทั้งวันเลยครับ สุดยอด GK นะครับ4044อุ้ยอย่างไวครับอย่างไว
ไวแล้วเดี๋ยวไปสับเข้าล้างหนึ่ง
เดี๋ยวตัดไปตอนสับเข้าหลังหนึ่งครับ
เกือบไม่ทัน อ้าวเฮ้ย ไปนะครับ ต่อนะครับ เปิดท่าตลก
มารับ GK ครับ ถอยชนโบกี้หลัง 486 นะครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกต่อเป็นขบวน 485 นะครับกาญจนบุรีน้ำตก